ให้เสียงภาษาไทยโดยคุณเลอร์เอนเตอร์เทนเมนต์ เฮ้ยมันอีกแล้วเหรอ เฮ้ยทุกคนฉันเจอยามอยู่ในออฟฟิศและฉันคิดว่าพวกเราควรจะไปฆ่ามันนะ เดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมเราต้องไปฆ่ายามตลอดเวลาด้วยล่ะวันเนี้ยนั่นก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่ลงมือฆ่าเสือดำยังไงล่ะ ไปฆ่ามันกัน สวัสดีลุงชื่อเปรมชัยเองนะคือช่วงนี้มีกระแสเสือดำที่ลุงไปฆ่าซึ่งจริงๆแล้วลุงไม่ได้ฆ่าเลยนะ
เดี๋ยวผมเรียกก่อน
โอ้นั่นนั้นด้านนู้นก็มีด้านนี้ก็มีโอ้ไม่นะเวลากูกำลังนับถอยหลังแล้วอ้าวใช่ฆ่าเสือดำดาวคนกลับไม่ใช่ตัวบริษัทชีไม่ได้เก่ง
ซึ่งเนี่ยอ้วน ไม่ใช่เลยตัว
ไม่รู้จักไปมาเออเยี่ยม
ตอนนี้อะไรตอนนี้
สวัสดีฉันชื่อมาริโอ
เกือบตามมา
ทำไมแกถึงฆ่าเสือดำ
เ
เร็วยิ่งกว่า The Flash แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเปรมชัยสเต็ปนั่นหนูจำเอาไว้ให้ดีด้วยล่ะแกฆ่าเสือดำทำไมวะ
ตอนนี้ก็ว่าตู้อย่างนี้ไม่คุยกับพี่ไปนะ
เสียงที่คุณเคยนี่มัน
แล้วก็ผมมาไปอย่างดูโลก
นี้ชาติเผชิญพันภัย รู้สึกเหมือนมีคู่มารอเราอยู่นะ เออนั่นดิกูหนีกันบิ๊บเธอขอร้อง
20 บาท 10 บาท10
เป้มใช่
บาท30 30อันนี้ 20 50 50กับ 80 130 บาทครับ
ท่อนี่มันท่อ ไม่นะติ๊บชิบหายแล้ว นี่ได้อะไรนะตรงไม่ไหน
ครับ
ทำไมฉันต้องมาติดด้วยไอ้เปรต ไอ้เด็กเปรต
130
ก็ดำเนินคดีไปตามกฎหมายขั้นตอนกระบวนการอย่าไปเขียนเลอะเทอะหมด
ตอน 870
ใครจะไปกล้าช่วยเหลือก็ตามใจแต่ก็ถูกลงโทษอีก ช่วยกันไม่ได้หรอกผิดก็คือผิด
ไอ้เปรมชัยมึงตาย นะรู้สึกเหมือนมีคนเรียกนะ
เป็นประจำไหม กับผม
ไม่มีนะวะ
เดี๋ยวไปตั้งมา
นายรู้ไหมใครเป็นคนฆ่าเสือดำ
3 เม็ด3
ลุงจะรู้หรือเปล่าไม่ใช่เว้ยคนละข่าวกัน หรือว่าครูปรีชาเหรอ
103 ตอน 807เอาวัวเข้าอก